กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ชอบวิเวกตอนแรกหยิบลูกก็ขึ้นมา ประเด็นคือไม่น่าไงวางสักพัก เปิดละ
พี่กวางเหรอ เอาเหรอ มันจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้เหรอ
โอ้ สวยมากเลย นี่ข้างหลัง
ชั่วโมง47เดี๋ยวกูวัดไปวัด เดี๋ยวสุวัสด์ไปวัดชั่วโมง47ครับอาจารย์
เออ
อาจารย์บอกเออ
ยาละลายของเพชรที่ไม่ไปด้วยนะ แม่ลงไม่ได้ วันก่อน
เห็นมานั่งกินข้าวริม แม่น้ำ ริมบึงน้ำบ่อน้ำ
ยี่ดึงอ่ะดึงเชือกห่วงยาง
ธรรมชาติดีมากเลย ใครขำอะไรวะ
ขำหรือเสียงสัตว์อาจารย์ หรือเสียงใคร
ขำอะไรใครขำอ่ะ
ขำ
มีขาตั้งกล้องระบบไฮดรอลิกนะเนี่ยหมุนเอง
อาจารย์ดูดีๆหมุนเองไม่เท่าไหร่มันจะเอียงและล้มไปในน้ำอาจารย์
หมุนไปเรื่อยๆเออดีแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ไปให้กิน
อะไรไอ้ขาตั้งกล้องยี่ห้ออะไรจ่ายยัง นั่นน่ะ ยี่ห้อจ่ายยัง จะให้เล่นคนเดียว ดูอาจารย์ไป ทุกคน ดูอาจารย์มุมนี้ไปนะจ๊ะ ทุกคนเจ๋อ
กาแฟอะไร
โอ้อาจารย์เรา
มีเหรอมีเหรอใจอ่ะกาแฟอะไรที่เอามาจากไหน
ขานี้ประมาณ4,000ได้ไหมครับ
ไม่ถึงอันนี้ถูก
เท่าไหร่ครับอาจารย์
2,000 กว่าบาทหรือเปล่า
วิพอๆกับอันนี้เลยอาจารย์
ใช่ถูกกว่าตัวใหญ่นั้นด้วย
เป็นไรอ่ะหน้าแดง
เบากว่า
แล้วดูแข็งแรงด้วย
โอ้เห็นไหม ขนาดลายนี่กินหน้าแดงอย่างนี้นะ
ดูไปจะดูให้เวียนหัว
<laughs> ระวัง
ให้เขาดูต้นไม้ต้นนี้หน่อยไปทางนู้น
ทำไมสองคนไปเก็บดอกไม้มาเหรอจ๊ะ ไปเก็บดอกไม้มาเหรอ ได้ดอกอะไรตรงนี้
โอ้แม่นั่นมันชื่อวง
ดูต้นไม้ต้นนี้ดิ สวยไหมดูกิ่งก้านมันดิ กิ่งก้านมันสวยมากเลยดูดิ อยากมีไว้ที่บ้านจังเลย ต้นนี้ถ้าเกิดว่าทำไว้ริมบ่อตอนว่าถมดินเสร็จแล้วเอาไว้หน้าบ่อเนี่ยแล้วมีพุทธรูปวางใต้ต้นไม้ต้นนี้นะโหสวย
โหจริงเนาะอาจารย์
ใช่พระพุทธรูปองค์สวยๆขาวๆองค์สีขาวทั้งองค์หินอ่อนนะ วางหินขาวพม่านำเข้า
สไตล์ที่อาจารย์ชอบอ่ะ
ใช่องค์นั้น
สมาธิอ่ะโอ้สวย
มันต้นฟอร์มเดียวกันแต่ฟอร์มต้นนี้สวย สรุปอีนี่ใช้อินทนินไหมเนี่ย ทำไมใบมันดก เฮ้ยต้นนี้ก็สวยนี่ลำต้นก็ดีฟอร์มดี ต้นใหญ่
มันสวยนะอาจารย์
ตะแบก
ส้มๆแซม
นี่ อะไรวะเสม็ดแดง
เสม็ดแดง
นี่
ตัวลำต้นมันจะออกแดงๆ
ใช่เสม็ดแดง
เสม็ดแดง
ดูดอกนี้สวยอ่ะ
ใบมันเหมือนมะม่วงเลยอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์ระวัง
ดูดิ
อาจารย์ใบมันเหมือนมะม่วงเลยนะครับ
เหมือนมะม่วงมากแต่ดอกสวยอ่ะแล้วก็ชอบเหมือนมะม่วงด้วยแต่แค่เป็นสีชมพู เนี่ย เหมือนมะม่วงเลย
มะม่วงป่า
ช่อก็เหมือนมะม่วง ใบมะม่วงเลยเนี่ย ช่อก็มะม่วงเลย
นี่ต้นอะไรต้นงิ้วป่ะ
จ้าหรือว่ามะม่วงป่าเปล่า
แต่แค่สีไหมนี่มันเป็นชมพู สีอะไรวะม่วง
ใช่
ม่วงอมชมพู
งิ้วไม่ใช่
แล้วมันคือต้นอะไร
ไม่รู้
งิ้ว
งิ้วอย่างหนึ่ง
แกเคยเห็นต้นงิ้วไหม
เคย
นี่แหละอาจารย์เนี่ยมะม่วงเลยเนี่ยอาจารย์
มะม่วงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่อันนี้งิ้ว
แต่ใบมะม่วง
ไอ้อ้นลองปีนี่ต้นงิ้ว
ต้นปีเนี่ย
แล้วทำไมต้องเล่นกับอ้นแบบนี้
ต้นเนี้ย
อ้นมาพี่ถือกล้องให้
ไหนมะม่วงอ่ะ
กล้องไป
ไม่ใช่มะม่วง
โอ้โหนั่นก็ซ้ายขวาเลย
ถือกล้องดีๆโดนเฉยเลย
อ้นมาปีนอ้นมา
เอาอีกแล้วเอาไปปีให้เขาดูหน่อย
เดี๋ยวให้มีดเดี๋ยวให้มีด
หนามมันจะหายหมดนะ
เดี๋ยวให้มีด
โอ้ยไอ้ด้าน คนอะไรวะ
มีรีวิวตรงนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย นี่ บ่อมันยิ่งกว้างยิ่งดูสวย
พี่มัน
แล้วเกือบแล้วเกือบกระโดดจับ
นี่มีรอยตีนสัตว์ด้วย
มันมีรอยขี้กวางด้วย
เออ
มันมีสัตว์เดินด้วยครับอาจารย์
เนี่ยรอยตีนเลยเนี่ย
พี่บัง
รอยกีบเนี่ย แล้วใครไปให้อาหารปลา เนี่ยดูดิ โอ้ถ้ามีที่ปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะข้างหลังเป็นวิว
อืม
มันสวยขนาดไหนเนี่ย
ครับ
แล้วเป็นลานนี่ประมาณสักกี่ไร่นะพื้นที่นี้ คำนวณไม่ถูกเลยอะ
ต้องมี15ป่ะครับ
ตรงหมดเนี่ยนะ
น่าจะ15
โอ้
รวมบึงเหรออาจารย์
หรือว่าแค่บึงอย่างเดียวครับ
ไม่รู้ ฮะแค่บึงนี่15 ไร่เหรอ
15ครับ
โอ
เฮ้ย
้
น้อยไป เอ้ยไม่ใช่มากไป
มากไปอีกใช่ไหม
มากไป
โห
5 ไร่
ตรงนี้ประมาณสัก
นี่เกิน 15
5 ถึง 10 ไร่
ประมาณ10ได้เพราะวันนั้นที่เราไปดูไปดู
11 ไร่
เฮ้ย 11ไร่ประมาณนี้
อาจารย์ว่า 11 ไร่ประมาณนี้
เป็นไปได้11 ไร่ประมาณ11ไร่ ประมาณนี้เลย
โอ้ถ้าทำฐานปฏิบัติธรรมจริงๆไม่ต้องมีสัก100 ไร่เนาะ
เนาะอาจารย์จริง
พอนี้
ไม่พอว่ะ
นิดเดียว11ไร่ครับอาจารย์
เนี่ยจะแบกหมดเลยเนี่ย ทำไมฟอร์มมันสวยจังวะ
แล้วทำไมที่บ้านเรามันเป็นอย่างนั้นนะครับอาจารย์
บ้านเราก็ฟอร์มสวยแต่ว่าอันนี้มันกิ่งเยอะไงเพราะเขาพ่อเราเป็นไม้ล้อมไม่ได้มันถูกตัดไง
อ๋อ
อันนี้มันไม่ถูกตัดเลยป่ะ
เนี่ยมันธรรมชาติอาจารย์เห็นไหมครับเนี่ย
ใช่มัน
ดูไม่แปลกเลยทำไมใบมันเยอะ
ไม่
อาจารย์ดูก้านไอ้ดูกิ่งมันดิ
มีกิ่งตัดเลยเนี่ยของเรามันมีกิ่งตัดเยอะแยะเลย สวัสดีจ้า
เนี่ยอันนี้ธรรมชาติสุด
เหมือนตะโกนเรียกเพื่อน
อันนี้เล็กกว่าอันนี้พอกับเราแต่ว่ามันเป็นคู่เฉยๆครับอาจารย์มันเป็นสองอัน
ถ้าแบกปากเปลือกขาวอันนี้ออกแดง
เนี่ย
ขาวแดง ไม่ระวัง
สวยนะครับอาจารย์สีมันสวย
ต้นตะแบกมันลำต้นมันสวย ลำต้นมันสวยอีต้นนั้นน่ะสวย ไปดูต้นนู้นหน่อยมันใหญ่ดีจังเลยชอบ ใครจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหรอ
เดินขึ้นไปบนเนินนู้นครับอาจารย์
อ๋อศูนย์วิจัยไม่มีห้องน้ำ ห้องน้ำเขาให้ชาวราชการเข้า นั่นลานอะไรอ่ะ ลานจอดรถเหรอเฮ้ยต้นนี้ก็สวยเนี่ยมะม่วงเหรอ
ไม่น่าเอ้ยใช่
ไม่ใช่เลยครับอาจารย์
ไม่มันมียอดอ่อนเห็นปะล่ะ
เออช่อมะม่วงแน่เลย
มะม่วงอ่ะ
ไม่น่าใช่ครับอาจารย์
เฮ้ยใช่เปล่า ไม่ใช่เหรอ กลัวมะม่วงแล้วอ่ะ
หรืออาจจะใช่อาจารย์ต้นใหญ่
เฮ้ย
มะม่วง
ไม่น่าใช่หรอกครับอาจารย์
โอ้แต่ต้นมันสวยจังเลยเออจะเข้ามะม่วง ต้นนี้สวยไปดูมะม่วงเราอ่ะ
อาจารย์เปิดไฟเลี้ยวด้วยฮะ อาจารย์รถข้างหลังชนกันเละเลยฮะ
นี่ เขามีกล้องมานะอาจารย์เขามีกล้องมาดูนะครับอาจารย์
เจอยากสักตัวยัง ส่องได้ไกลขนาดไหน ไหนให้อาจารย์ดูบ้าง
ประมาณ 8ความยาวประมาณ
มาให้อาจารย์ดูหน่อย
84,000 ได้ไหม
นี่ครับอาจารย์
วิ
นี่กูส่องตากูจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย
เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยอาจารย์ครับขอถ่ายรูปหน่อย
เฮ้ยหนูไอ้
อาจารย์ผมขอถ่ายรูปหน่อย
ลิซ่าไอ้ลิสาโอ้ลิซ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์
ถ้าเราถอดแว่นจะเห็นไหม
แล้วแต่อาจารย์นะครับ
ก็ต้องดูว่าดู อาจารย์เห็นไกล
เฮ้ยเห็นนะเหมือนใส่แว่นเลยอ่ะ
มันมีหลายเลน ว่ามันจะมี
ต้องหมุนป่ะอาจารย์มันเหมือนต้องหมุนด้วยนะ มีหมุน
ตรงกลาง
ตรงกลางตรงที่อาจารย์จับนั่นแหละ
นั่นแหละครับที่มันตอบครับ
หมุนได้ไหมฮะ อันนั้นทิ้งไปเลยครับอาจารย์
ไม่เห็นหมุนอะไรเลย
นี่ครับ
แป๊บนึง
โอ้อาจารย์เราบาดมือครับ
ไอ้รุ่นนี้มีสติ๊กเกอร์แปะด้วยฮะอาจารย์ เหมือนจะผ่านสงครามมา
เฮ้ยไกล
อาจารย์เดี๋ยวถ้าอาจารย์เป็นบัตรพยานก็จะโทษเธอนะอ้าว
โอ้ยกูส่องเห็นยายจิ๊กชัดมากเห็นยันผัวเก่ามาเลยอ่ะ
อาจารย์เห็นถึงอดีตเลยฮะ อาจารย์รบกวนส่องผมอีกนิดนึงฮะ
อาจารย์
อาจารย์ลองดูหน่อยครับว่าต้นอะไรถ้าอยู่ตรงนี้
มะม่วงจริงว่ะ
ไม่จริง
มะม่วง
พี่ยอดอ่อนมันใช่
อาจารย์ ไม่จริง
ยอดดอกมันน่าไอช่อมันน่า
ไม่ใช่ใบมันก็ไม่ใช่แล้ว
เก่ง ด้วยนะ มะม่วงครับ
เออมะม่วงจริงว่ะใบมะม่วง
มะม่วงเนี่ยอ่ะดูดิ
เออว่ะ
ไม่ใช่แค่ใบช่ออย่างมะม่วงเลย
ใช่
แต่ต้นใหญ่มากเลยนะครับอาจารย์
โคตรมะม่วง
มันไม่ใช่แค่มะม่วงนะอาจารย์
โคตรมะม่วง
มะม่วง
โหดูต้นดิมะม่วงแน่นอน
นี่มันมียาง แน่นอน
มะม่วงเลย แม่งอยู่มากี่ร้อยปีแล้วเนี่ย
มันตั้งกี่ร้อยปีฮะอันนี้
มะม่วงเลย อ๋อนี่ลานฮอ ก็ว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นลานฮอ ดูมะม่วงดิใหญ่แบบ นี่แหงนขึ้นไปตรงนี้ด้วยนี่
โอ้โห มะม่วงเบาอาจารย์
เออไหนลองโอบสิ ได้กี่คน
พี่รัชนีบอกว่ามะม่วงเบา
มะม่วงเบาเหรอ
ใช่ครับเบา ใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าเบาแล้วพี่
ไม่ใช่ มันเป็นมะม่วงไงเนี่ยที่เขาเอา
เบากี่โมง
เมื่อไหร่จะเลือกเบา
เม็ดมันออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดอะอยู่ภาคอีสานมันจะมี
เขาเรียกมะม่วงอะไร
เขาถ้า
กี่คน
เขาจะเรียกว่ามะม่วง
สาม
สามคนสามคนครึ่ง
คนเลย แล้วมะม่วงเบาไหม
หนักต้องมาชั่งอ่ะลูกต้องมาชั่งดูก่อน
เอา อะ อะไรของพี่วะ
ไม่ใช่มะม่วงเบา แต่มันดีบอ่ะมันเหมือนเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเบาแต่มันไม่ใช่
ใช่กาฝาก ใช่ไหมกาฝากนะ
แต่เวลามันสุกมันจะอร่อยมากเขาจะมีตัดหัวใช่ไหมเอา
อ๋อ
เออเนี่ยเหรอ
เม็ดออก แล้วคนอีสานเขาจะกินแบบว่าเอาข้าวเหนียวยัดเข้าไป
อ้าปากอ้าปากมัน
อร่อย เขาเรียกว่ามะม่วงกระสอ
มะม่วงกระสอ นี่อาจารย์ดูนี่เป็นคนดูไอ้ส่องอะไรนะมองการไกล
ต้นใหญ่จริง
ส่องนกส่องนกส่องนก
นี่ ส่องนก
อามขายไหมเดี๋ยวแม่ซื้อให้อาจารย์
โอ้โห คุณทิ้งมาไวแล้วเหรอ
นะ อาจารย์ครับดูแล้ววันข้างหน้านี่มูลนิธิเสร็จวันไหนครับอาจารย์ เท่าที่อาจารย์ส่อง
เฮ้ยดีว่ะ
โดนยึดแล้ว อามโดนยึดแล้วพี่ว่า
เดี๋ยวต้องซื้อไว้สักอันแล้วว่ะสมัยเด็กๆเคยไปเที่ยวน้ำตกอ่ะและอยากได้กล้องส่องทางไกลเขาจะมีร้านที่ค้าขายข้างๆน้ำตกอ่ะ
ครับ
อีอันเล็กๆที่แบบ
ใช่
เป็นพลาสติก
อะไร
แล้วก็จะซื้อแบบนั้นนั่นเล่น
เออใช่ของเด็กเล่นนะ
เนี่ยสูบได้แค่รองเท้าโยนเนี่ย
อาจารย์แต่นี้ดีส่องไกลดีผมเคยซื้อแบบนี้แหละตอนไปทะเลครับผม
ไปไกลกว่านี้ไม่ได้
ส่องเพลินเลยครับ
<laughs>
ส่องทะเล มันขาวหาดทรายมันขาว
ขาวด้วย
อิตาลี
เห็นทุกคนเลยอ่ะเห็นหมดเลยอ่ะ
ต้องถามพี่เพชรเห็นป่ะคะอาจารย์เห็นพี่เพชรไหมคะ
อาจารย์พี่ฝนตัวเตี้ยๆนี่เห็นไหม
เห็นนะโบกมืออยู่ชุดเขียวน่ะ
พี่ฝนโบกมือเด้
เห็นว่าอาจารย์เห็นพี่เพชรด้วย
เห็นชัดเลยอ่ะเห็นสีอะไรชัดหมด
ตัวเตี้ยๆ ตัวเล็กตัวเล็กพูดผิด
เขาถามว่าน้องฝัดส่องอะไร ส่องอะไรบอก
ส่องทรายหาดทรายสีขาว
เขาหัวเราะน่ะ
โอ้สุดยอดมะม่วงเลยอ่ะ แล้วใบเฟิร์นอ่ะมันขึ้นไปเกาะอยู่ตามกิ่งเยอะมากเลยอ่ะ
กาฝากเนี่ยคะกาฝากมัน
อาจารย์ พุ่มเขาสวยนะคะ
เออ
กาฝากมันเกาะ
มันเป็นกาฝากเฟิร์นนะ
ค่ะ
มันแค่ไปเกาะให้เพิ่มรักษาความชื้นแต่ไม่ทำลายต้นไม้
อ๋อถึงว่า
แต่พุ่ม
มันเป็นเฟิร์นเป็นตระกูลเฟิร์น
ธรรมชาติสุด
เป็นตระกูลเฟิร์น
แล้วมันมาขึ้นเองอย่างนี้ได้ไงอาจารย์เนาะ
มันป่าไงมันชื้น
อ๋อฮะ
ไอ้ตรงใต้ต้นเราก็มีดูแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จะไปดูต้นนู้นไหมครับ
ตรงใต้ต้นเราก็มีเมื่อกี้เนี่ยที่ต้นเฟิร์นอ่ะ
ลงรถครับไปเลยครับ
อันนี้ส่องถึงเมืองบาดาลไหมเนี่ย จะได้ลองส่องลงไปในน้ำดู
โอ้ยยังไม่จบผัวเก่าอีกเหรอ
จานหมูป่าอยู่นี่ ส่องหมูป่า
หมูป่า
หมูป่า
นี่เขามีเก้าอี้ประจำตำแหน่งด้วย
เนี่ยรวมถ่ายรูปตรงบ่อน้ำรูปหนึ่งไป
เอามารวมครับเตรียมตัว
ถ่ายรูปบ่อน้ำ
ถ่ายรูปตรงบ่อน้ำครับ
โอเคถ่ายรูปถ่ายรูป
เอามาเร็วๆครับมาถ่ายรูปมาเร็วๆครับ
ที่กินข้าว
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็ว
นั่นน่ะแม่ต้นมะม่วงนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ต้นใหญ่อะแม่
มะม่วง
น่าจะหลาย
ใช่
หลายปี
เออมะม่วงอ่ะ
มาเร็วๆครับมาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆ
เนี่ยทุกคนอาจารย์เรามองกันไกลนะ มองกันไกลอยู่
ตรงนี้สวยอ่ะ
อะไรแกก็อะไร
มี100 ปีแล้วเนี่ย
มองกัน
ตรงนี้สวยเนาะ
อาจารย์ต้นนี้เขาบอกว่าเกือบประมาณเกือบ100 ปีครับ
ไหน โอ้มันไม่เป็น100 ปีไปแล้วเหรอ
ไม่เกิน
ป๊อปแม่ป๊อปแม่ไม่รู้แม่
เร็วจ้ามาเลยเร็ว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 
หนาว
นั่งเลยเรา
นั่งก่อนได้ค่ะ สามสีโอ้โหมาเลย
เหมือนกันกับแม่
นี่ไง
ไอ้รู้ตัวว่าเตี้ยนะ
โอ้โห โผล่หน้านี่มา
ระวังเดี๋ยวก็ดูกหลุด
อาจารย์ผม
กระแทกแรง
แม่ทำปกติแต่อาจารย์เอากล้องเอาเนี่ยมาส่อง
ทางไกล
โอเค
แม่ทำปกติก็เลย
อ้าวทำไมไม่เห็นน่ะ
อ้าว
ทำท่าเฉย
โอเคครับ 1 2 3
โอ้ย
ไม่ได้ถ่ายรูปหมูด้วยกันไกลแค่ไหน
ยืนนี่เลยยืนนี่
คนเสียงเบา
โอเคแม่เห็นไหมใช้เสียงใช้เสียง
ใช้กำลังใจ
ไม่รู้เรื่องเลย
รอลุง
ช้าอีกตรงนี้มันจะเหว่ง
เอาเอ็มจีใคร
โอเคนะ 1 2 3ครับยิ้ม
เราไม่ถ่ายรูป
พี่สาวไม่เข้ามาลูก
เราเห็นหน้าไม่กัน
เร็ว
เฮ้ยมาเดินขวางทำไมอ่ะ
โอเคเรียบร้อย
เดี๋ยว
เปรี้ยวมาด้วยแม่เปรี้ยวเข้ามาด้วยสิคะมาเปรี้ยว ลิสาเข้ามาสิมานี่เร็ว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 
ไปแป๊บนึง
ปัดปัด ปัดไม่ต้องมา
เปรี้ยวสวยทุกคนเปรี้ยวสวย
ทุกคนมาก่อนทุกคนมาก่อน
ตาจะไหล
นี่ให้พี่เขาถ่ายให้มา
อ้นมาแล้วอ้นมา
เดี๋ยว
แม่เจ็บ
ส่งให้
เดี๋ยวลุกไม่ขึ้นแน่เลย
เร็วๆเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น
อาจารย์บอกร้อนแล้ว
เย้
one two three
เย้
ทำไมเสียงอ่อยจัง
เสียง
มันหนาวอากาศมันหนาว
มันร้อนมากใช่ไหมฮะ
1 2 3
one two three
2 3 เฮ้
ละลายละลาย
ที่หลังพี่รวบอันเดียวเลยพี่
1 2 3 เย้
กดเลยกดเลยอุ้ยอาจารย์เก่ามาก
มีของให้นี่เขา
ไปคุณนายไป คุณนายวิ่ง
จะต้องไปตรง
ซื้อมาแพงไหม
เอาของอามาใช้
เออไม่รู้ไงไอ้ตรงที่เราไปถ่ายรูปอ่ะมันจะส่องไปไกลๆได้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกระทิงส่องกระทิงได้
ใช่ส่องกระทิงได้
มีตะแบกนี่สวยมาก
ไหนเอาไปขึ้นรถเร็ว
นี่แม่จิ๋ม
ตะแบก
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 แบบที่บ้านเราอ่ะ
แล้ว
อ้าว
เนี่ยกว่ามันจะขึ้นใช่ไหม นี่ประมาณ80 ปี100 ปีได้แล้ว
เฮ้ยแต่ต้นเราใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้
ต้นเราใหญ่กว่านี้แต่ของเขามันไม่เคยตัดไงของเรามันตัดไง
ไม่มีคนดูแลไงเทวดาเลี้ยงเราเลี้ยงไม่เหมือนกัน
ของเรามันตัดไงเขาตัดเวลาไม้ล้อมมันตัดออกไง
แต่นี่มันสูงไปนะคะอาจารย์
อยากจะให้ที่บ้านสูงแบบเนี้ย
ทุกคนไปน้ำตกเหวสุวรรณนะครับ
แล้วดูกิ่งดิกิ่งมันสวยมากมันไม่ถูกตัดเดี๋ยวของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าไม่ตัด ลงท่อป่ะ ไม่เสียงจะได้กล้องถ้าร้องในท่อ
อาจารย์เหมือนกับ
เราก็ว่าไปกันไหนกันวะมาเปิดไลฟ์เท่านั้นน่ะ
ไม่ได้
ไหนบอกเขาเสร็จแล้วบอกไม่เอา
จริงแม่อ๋อแม่เตรียมตั้งท่า
ไลฟ์สดไปไหนวะ
นี่ครับไลฟ์สด
ดูต้นไม้ต้นนี้
สวยอาจารย์
ต้นใบเขียวน่ะใหญ่อ่ะ
มันต้นอะไรครับ
ไม่รู้ต้นอะไร
ยังสวย
ถ้าไปหาใน Google มันจะขึ้นไหม
ต้องเอารูปถ่ายรูปแล้วก็ไป search ดู
มันจะไม่ได้แบบนี้อาจารย์มันจะไม่ได้แตกออกแบบนี้
ใช่เพราะว่าไม้ล้อมมันจะตัดออกไม่งั้นมันขนย้ายไม่ได้
ลงจากรถได้วิ่งจู
ทำไมไม่ให้บุญมีขับรถไป
มีคนเขามาจอดแล้วขออนุญาตพาลูกไป
ได้
เขากำลังวิ่งมา
ได้
วิ่งมาบอกก่อน
ให้เขาวิ่งมานี่เลยพี่
ก็นี่ไงคนขอถ่ายรูป
อ๋อมาเลยลูก
อ้าวแม่ขึ้นมา
ขอบลูกมาด้วย
ก็เลยให้หนูวิ่งมาก่อนไง เหนื่อย
เสม็ดแดง
อุ้ยเด็กน้อย
ใช่คือแบบวิ่งแบบ
เฮ้ยเด็กน้อยมีพลัง
ไม่ดีกว่า
ไม่เหนื่อย
โอ้หน้าตาอย่างกับฝรั่งเลยอ่ะ
ดูมอง
เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ
ยืมแกมาเล่นสัก2-3 วันลูก
ดูตาดูขนตาสิ
เฮ้ยบ๊ายบาย
ถ่ายรูปกับอาจารย์
เหมือนตุ๊กตาเลย สวัสดีจ้าถ้าตรงนี้มันจะได้สวยๆหน่อยวะ
เอาตรงนี้ไหมจะได้สวยๆหน่อย
เอาวิวบ่อเนี่ย
ตรงนี้ไหมครับอาจารย์ระหว่างกลางตรงนี้
เออตรงนี้ก็ได้
ตุ๊กตาเดินได้
อ่ะ
ย้อนแสง
มีเป๋หน่อยลูก
มีเป
ย้อนแสงป่ะ
ไม่ย้อน อุ้ยสวย
มาข้างนี้คนหนึ่งหน่อย
มาฝั่งนี้คนหนึ่งครับ
เข้ามาใกล้ๆได้เลยจ้ะ
เข้ามาใกล้ๆได้เลยนะครับ
ย้อนไหม
ไม่ย้อนครับสวยเลยครับ1 2 3ครับ
มี heart มี heart ด้วยลูก
มีได้ไง
โอ้ยนี่ heart ด้วยไหม
เป็นงานด้วย
มี heart
โอเค
ขอถ่ายเขาสองคน
ได้
ตั้งหน้าปกโปรไฟล์
1 2
มองกล้องนี้ลูกหนูมองกล้องลูกมองกล้องนี้มองอันนี้มองอันนี้ลูกหนูอันนี้อันนี้
เร็วเร็วมองมาแล้ว1 2 3
อันนี้
น้องมองแล้วน้องมองแล้วอันไหนเนี่ยวะ
ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยดีแล้วน่ารักมากเลย
เพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาครับ
อ๋อ
บ๊ายบายค่ะ
ไปเที่ยวตรงไหนล่ะ
จะไปเขายายเที่ยงครับ
เขาเยเที่ยง เขาเยเที่ยงก็อยู่บนเขาใหญ่นี่เหรอ
เลยไปทางนู้นครับช่อง
อ๋อ
โอ้
เดี๋ยวเราก็ผ่านไปเขาเยเที่ยง
สวัสดีค่ะ
น่าจะผ่านหรือเปล่าผมไม่รู้เลย
ดูจ้าก่อนดูจ้าก่อนเอออารมณ์ดีนะ
หน้าตายกับฝรั่งเลยอ่ะ
โชคดีมากเลยค่ะ
หนูคิ้วก็หมดทำไมลูกร้อน
ปากมองพี่ไม่เคยเห็น
ไปจ้าไปจ้า
ไปเข้าห้องน้ำตัวเหวสุวัสด์เลยก็ได้
ได้ครับ
ไม่เป็นไรไปกินที่บ้าน
นี้มันเก็บไว้ได้มันเก็บไว้ได้ไม่เป็นไร
ขนมมันอยู่ได้เป็นเดือนเป็นปี
หนมอะไรครับอาจารย์
อเมซอนไง
อ๋อ
ทำไมขนมปังกรอบอะไรของเขาอ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายอันนี้อีกทีนึง
อาจารย์ถ่ายรูปมาให้ผมถ่ายอันนี้ให้รูปต้นไม้ใหญ่
อยากรู้ว่าต้นอะไร
อาจารย์ครับขอรูปหนึ่งครับ ตรงนี้ก็ได้1 2 3ครับ ขอมุมกว้างมุมกว้างรูป1 2 3ครับ ครับ
ไป
ลงเลยไหมครับท่าน หรือว่าไปเรื่อย
เหวสุวัตไม่มีคลื่น ข้างล่างน้ำตกไม่มีเลย ทุกคน เดี๋ยวลงไลฟ์สดนะ ลงไลฟ์สดเพราะว่าหลังจากนี้ไม่มีคลื่นเลยไปเหวสุวัตก็ไม่มีคลื่น เอาไว้เจอกันอีกทีวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ดูบรรยากาศไปพอแล้ว ไว้เดี๋ยวไปถึงวัดป่าทรัพย์ทวีแล้วเดี๋ยวเรา ไปกราบหลวงพ่อกันหาด้วยกันระหว่างนี้จะไปเที่ยว น้ำตกเหวสุวัตพาทุกคนไปลุยน้ำแล้วก็ เก็บบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งวัดป่าทรัพย์ทวี
ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า